อ้าว มังคุดแบ่งน้องเล่นด้วยลูก ไปนู่นแล้วไปนู่นแล้ว ชอบจริง เอามาให้น้องสีเล่นด้วยคุด ใส่เป็นตะกร้าที่นี่เอา เอา เอาออกได้ไหมคุด สีไปเล่นกับพี่คุดไป สีไอ้ไอ้ขาวไม่ใช่สีขาว เอา ตักออกได้ยังไงเนี่ยไม่ใส่ในตะกร้าไว้เนี่ยเอ้ยคุดนี่มันเก่งว่ะ เอาเนี่ยเอาเนี่ย เอาเนี่ย เอาเนี่ยมา แม่เหมียวมาแล้ว แม่เหมียวมาแล้ว มาได้ของเล่นหนูไป กุ้งกิ้งใครวะ เอาทั้งตะกร้าเลย เดี๋ยวจะเขี่ยวไหม นั่น ความสน กอดไว้เลยนะ ขาวไม่เล่นกับพี่เขาลูก เฮ้ยไปเล่นกับพี่เขาไป ไปแล้ว เอานั่นว้าวมังคุด ฉลาดจังเลยลูก ใช้มืออุ้มออกเลยอะ เอาไปเล่นคนเดียวอ่ะดูดิไม่แบ่ง ขาวเล่นด้วยเลย เอายกมานี่มา ยกมาเร็ว คุดยกมาลงมา เอาได้ไหมล่ะ เอาไม้ขาวเล่นด้วยเลยลูก ไม้ขาวเล่นด้วย